ปีนี้ขายดีกว่าปีกายอยู่ค่ะ ยอดขาย ก็ดีอยู่ทุกครั้งค่ะ ปีนี้ปีที่สองที่ได้มาค่ะ ก็ มีคนรู้จักเราหลายขึ้นจั่งซี้ค่ะ ก็สินค้าเราก็ได้ออกขายหลายกว่าที่เราบ่ได้ออกมาจั่งซี้ค่ะ มี OTOP อำเภอเพิ่นจัดเพิ่นก็ให้ไปค่ะ ก็ขายดีคือกัน เป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนน้อยน้อยที่คนรู้จักจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ ในงานฮีตนะคะงานประเพณีของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนเราก็จะมีกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในงานก็คือจะเป็นเรื่องของการจำหน่ายนะเขาเรียกว่า OTOP Mobile ก็คือกิจกรรม OTOP Mobile ของเราเนี่ยเราจะเคลื่อนที่นะคะก็คือให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการพบกับผู้ซื้อโดยตรงนะคะคือถ้าจะมีกิจกรรมที่ไหนที่เป็นกิจกรรมที่สำคัญของจังหวัดนะคะยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็จะมีงานแข่งยกน้ำหนักนะคะเราก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะเราก็เอาผู้ประกอบการนะคะทั้งของ OTOP และ Beach Club นะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการอีกช่องทางหนึ่งค่ะทั้งหมดก็คือจะมาประมาณ 46 บูธนะคะเป็น Beach Club 12 บูธนะคะที่เหลือก็เป็นผู้ประกอบการ OTOP นะคะซึ่งจะมีทั้งประเภทผ้านะคะ โดยเฉพาะธีมงานนะคะงานฮีตปีนี้นะคะเน้นในเรื่องของผ้าถิ่นอำนาจเจริญนะคะท่านไหนนะคะที่ยังไม่มีนะคะก็สามารถมา ช็อปมาจับจ่ายใช้สอยได้นะคะประเภทอาหารนะคะเราก็จะมีอาหารเด่นอย่างเช่นพวกปลาทูพวกขนมนะคะ ส้มตำนะคะเครื่องดื่มก็จะมีน้ำอ้อยน้ำผึ้งนะคะสมุนไพรนะคะแล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะอย่างเช่นกระติบข้าวนะคะหรือว่าตะกร้าสานพลาสติกนะคะหมอนพวกนี้เรามีให้จำหน่ายหมดนะคะโดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปที่กลุ่มเลยนะคะท่านมาที่งานฮีตนะคะท่านจะได้พบกับสินค้าทั้ง7อำเภอของอำนาจเจริญในส่วนของกิจกรรม OTOP Mobile นะคะเราจะมีแผนในการจัดกิจกรรมตลอดทั้งปีนะคะกิจกรรมแรกก็คือว่าทุกศุกร์สุดท้ายของเดือนนะคะเราจะจัดกิจกรรม OTOP Mobile ที่หน้าหอประชุมนะคะ พญานาครินทร์นะคะซึ่งจะมีทั้งสินค้าที่มาจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงสินค้า OTOP นะคะตัวอย่างเช่น ประเภทผักเกษตรอินทรีย์พวกข้าวนะคะหรืออาหารที่สามารถรับประทานได้นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะมีผู้สนใจนะคะผู้ซื้อมาจับจ่ายใช้สอยมากนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะกิจกรรมที่เป็นในเรื่องของวัฒนประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดอย่างเช่นตักบาตรนะคะ เสาแรกของจังหวัดที่วัด โพชัยนะคะเสมาพันปีเราก็ไปร่วมกิจกรรมด้วยนะคะเป็นตลาดเคลื่อนที่นะคะอย่างเช่นที่ตลาดยักษ์คูที่ชานุมานเราก็ไปนะคะหรือนะคะมีกิจกรรมอื่นๆนะคะท่านไหนนะคะหรือสถานที่แห่งใดหรือว่าหน่วยงานราชการใดองค์กรภาคประชาชนก็ได้ค่ะท่านมีจัดกิจกรรมงานใหญ่ๆตัวนี้ทางทีม OTOP Mobile พร้อมที่จะไปสนับสนุนกิจกรรมนะคะค่ะสำหรับผลตอบรับนะคะก็คืออย่างแรกนะคะคือผู้ประกอบการเนี่ยอย่างน้อยนะคะถ้าเรามีแผนไปเดือนละ1ครั้งนะคะผู้ประกอบการก็จะมีช่องทางนะคะในการตลาดเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็รายได้จากยอดจำหน่ายสินค้านะคะก็จะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละ10นะคะประมาณร้อยละ10ของทุกปีนะคะบางท่านสงสัยว่าพอช่วงโควิดนะคะสินค้าของเราเป็นยังไงมั่งเราจะมี2ส่วนนะคะกรณีที่เราไปออกโมบายด้วยก็คือบริการนอกสถานที่ด้วยแล้วเราก็จะมีในเรื่องของนักการตลาดรุ่นใหม่ที่ไปช่วยผู้ประกอบการด้วยก็คือขายในเรื่องของลักษณะขายออนไลน์ขายไลฟ์สดด้วยนะคะตัวนี้ก็เป็นการดึงดูดลูกค้านะคะนอกจากตลาดใหญ่ๆในส่วนกลางนะคะก็คือที่กรุงเทพที่เมืองทองแล้วก็จะเป็นกิจกรรมโมบายเนี่ยค่ะที่จะสร้างรายได้หลักกลับมาให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปผู้ประกอบการนะคะพึงพอใจมากค่ะเพราะอย่างน้อยไปก็คือ เราจะจำกัดในการเคลื่อนโมบายก็คือจะเป็นครั้งละประมาณ20กลุ่ม20บูธนะคะเราก็จะสลับกันไปไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้จะได้ไปทุกครั้งนะคะก็จะแลกเปลี่ยนในพื้นที่ที่ไม่มีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าไปชานุมานอย่างเงี้ยพื้นฐานเดิมก็คือเขาจะมีพวกผ้าครามนะคะอยู่แล้วนะคะเราก็จะอาจจะเอาผ้าขิดผ้าขาวม้าหรือสินค้าที่แตกต่างจากพื้นที่ไปเพื่อให้ผู้บริโภคได้พบปะกับสินค้าแหล่งอื่นมั่งจะยกเว้นอย่างเดียวคือกรณีถ้าจัดที่ศาลากลางหรือจัดที่ในตัวจังหวัดเองนะคะก็จะเป็นสินค้าทั้ง7อำเภอนะคะตัวนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะนอกจากรายได้ที่กลับมาแล้วจะเป็นการแลกเปลี่ยนในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการด้วย เพราะว่าแต่ละที่แต่ละท่านที่ไปนะคะผู้ประกอบการเขาจะได้ไอเดียในการพัฒนาสินค้าเพื่อเพิ่มยอดจำหน่ายด้วยค่ะ